สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวเบสคิเช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้แอดมินพี่แจ๊คก็ยังอยู่ที่หน้าร้านเหมือนเดิมนะ ก็ ยังไม่ได้ไปไหนเนาะถือว่า ก็อยู่ที่ร้านนะครับก็โปรโมทสินค้าหรือว่าทำ present สินค้าไปเรื่อยๆนะวันนี้พี่แจ็คจะมา present ตัวนี้เพราะว่าเห็นว่ารู้สึกว่าขายดีเหลือเกินแล้วก็มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามามากเนาะสำหรับเตาอบแก๊สคุมไฟฟ้า1ถาดนะในราคาที่ย่อมเยาประหยัดไม่ถึง 20,000 นะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทเองก็ถือว่าเป็นเตาอบแก๊สอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะลูกค้าท่านใดสนใจทำเกี่ยวกับเบเกอรี่นะอยู่ที่บ้านนะต้องการเตาอบแก๊สที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะขนาดก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะตัวนี้ก็ ความยาวก็ประมาณ1เมตรเนาะความกว้างก็จะประมาณ80เซนนะครับก็ถือว่าเนี่ยก็ได้ทีละ1ถาดแบบนี้เลยนะครับถาดขนาด60 คูณ 40 เซนติเมตรนะ ตัวนี้จะ ใช้2ระบบก็คือว่าใช้ความร้อนโดยใช้แก๊สนะให้ความร้อนโดยใช้แก๊สแต่ control หรือว่าควบคุมอุณหภูมิด้วยไฟฟ้านะตัวนี้พี่แจ็คลองเสียบไฟละ จะเห็นชัดว่าเห็นไหมตัวนี้มีปุ่ม on ก็คือเป็นสวิตช์เปิดเครื่องนะครับเนาะแล้วก็ปุ่มสำหรับเปิดไฟส่องสว่างเห็นไหมก็จะมีไฟส่องสว่างภายในตัวเครื่องแบบนี้ ด้านบนก็จะเป็นรางแก๊สแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะจุด spark แก๊สขึ้นมาเนาะส่วนรางแก๊สด้านล่างจะซ่อนอยู่ตรงพื้น ด้านล่างของแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับแบบนี้แล้วก็จะมีประตูตู้2ชั้นมีกระจกเขาเรียกว่ากระจก temper กันความร้อนนะ2ชั้นไม่ลวกมือนะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามาจับเผลอจับอย่างเงี้ยก็ไม่ลวกมือนะ ใช้งานง่ายไหมยากไหมใช้งานยังไงก็คือเราเสียบแก๊สเข้าไปด้านหลังเนาะแล้วตั้งอุณหภูมิที่เราต้องการ เขาก็จะ spark แก๊สนะ spark แล้วจุดขึ้นมานะครับ แบบนี้เนาะ พอดีพี่แจ็คไม่ได้ต่อ แก๊สนะ ก็เลยไม่ได้จุด spark ให้ดูเนาะแต่จะให้ดูแบบนี้ไปก่อนว่าตรงนี้สามารถตั้งอุณหภูมิได้ถึง400องศาแบบนี้เลยนะครับก็คือตั้งขึ้นมา เห็นไหม จะตั้งแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วถ้าเกิดว่า จะตั้งเวลาได้ไหมเพราะว่าเคยใช้ตัวไฟฟ้าล้วนแล้วตั้งเวลาตั้งได้นะฮะเพราะว่าตัวนี้จะมีตัวตั้งเวลาอยู่ นะครับ หน่วยตัวนี้จะเป็นนาทีนะเราจะตั้งกี่นาทีก็ได้แล้วแต่เราแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะพี่แจ็คจะลองตั้งอยู่ที่20นาทีแล้วกด เขาก็จะเริ่มนับถอยหลัง20นาทีนะครับ เนาะตัวนี้ถ้าเกิดว่าถึงจุดที่เราต้องการแล้วคือ20นาทีเนี่ยเขาจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆพอถึงจุดที่เราต้องการเขาจะตัดเองโดยอัตโนมัติก็ถือว่าเป็น ฟังก์ชันที่ดีเนาะแล้วก็ฟังก์ชันที่ หรูหรานะ หน้าตาก็ สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เนาะราคาก็ไม่ถึง 20,000 บาทนะฮะถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ทำเบเกอรี่สายเบเกอรี่ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทาง inbox นะฮะหรือว่า เข้ามาทาง LINE นะถ้า LINE หน้าร้านก็ 0864298698 นะและถ้าเป็นลูกค้าทาง YouTube เนาะก็ติดต่อเข้ามาทางเบอร์นี้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้พี่แจ็คและเบสเครื่องครัวเบสคิเช่นเบสเชียงใหม่นะครับก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ